สวัสดีครับพี่น้องอำเภอชื่นชมพี่น้องครับอำเภอ ชื่นชมครับทีมงานได้มาเล่นมินิอาจารย์สมจิตบ่อทองครับ อ่าทีมงาน ครับมีไผแน่ครับโอ้มีทีมงานเฮาแน่นหนา ฝาคั่ง ครับ เอ็ม เค เอ็น หนูพานวิเศษศิลป์แม่นวะเนี่ยเนี่ยตัวเอกของเฮาเด้นี่พี่น้อง
นะ ตัวเอกค่ะ
เอาละ
นางเอกจ้า
นางเอกจ้านี่เป็นยังไงสุดยอด
จ้า
พระเอกใช่หรือพระเอก คู่หูดู แขกกุมารทองบ่
แม่
โอ้ได้แขกกุมารทองนี่ ไปได้เนาะแขกกุมารทองไปได้นะครับ
คืนนี้อย่าลืมนะคะแน่นอนนะจ๊ะ
อาจารย์สมจิตบ่อทอง
อาจารย์สมจิตบ่อทองจ้า
เอ็น เอ็ม เค Studio บวกหนูพานพิเศษศิลป์
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดงวดงามถือคู่แล้ว ครับบ่ทิมบ่ปากันพี่น้องนี่แหละครับ ครับสองบวกครับพี่น้องสองบวกสองบวก
ยายจี้
<laughs> นี่แหละ <laughs> บ่เกินบ่เกิน
คือว่าเบิ่งย่อยผู้ใดมีแต่ผู้หัวก็อยู่ว่าซั่น
สุดยอดเลยครับเนี่ยพี่น้องให้กำลังใจครับผม
ยายจี้ชุดแดงๆอ่ะ
<laughs>
ยายจี้ว่าฉายา นางเอกสาวฉายาขันกุญแจห่วย
แน่นพูดแล้วเห็นด้วยครับ เว่าน้ำกันซ้ำน้ำไหลลงทงนี่ตรงเลงตรงเลงไปครับ เป็นห้อมเดียวกันสุดยอด ฮะ
อันนี้ยาย
เอ๊ะ
ยายยาม
แมน
เออ
เอารายงานตัวหน่อยครับกุมาร
ยายยาม
รายงานตัว
โอ้
เออ โอ้ยก็เฮ็ดไปกันล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ห่าวดิพี่น้องห่าวว่าเถอะ
ตั้งเวที ตั้งเวทีมันสิแล้ว
ซ้ำไว้ซ้ำไอ้ยังก็ ไอ้ยังก็ไว้สรุ่นสิบหก
เออ
หย่อนหย่อนยังก็สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนบ่
เออ เวทีก็ย่อเข้าไปอีกหน่อยนึงครับใกล้สิแล้วแล้วบ่ นั่นหรอก
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอฟซี
เอ่อเสียติ๊กคุณนายปิ่มเฮาแล้วก็ได้งานดีๆให้ทีมงานครับ
เออขอบคุณทุกคน
ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณเอ่ออำเภอชื่นชมเฮาครับ
เออ ขอบคุณหลายๆฝ่ายครับที่ประสานงานให้ไว้วางใจให้เฮามาทำการแสดงมาแล้ว
หลายฝ่าย หมู่หนึ่งร้อยเมตรว่าสิหาคนเสียเนาะมามาแบกเหล็กบัดนี้บัดนี้หลายกว่าเก่าได้บัดนี้
เออก็แล้วแต่ เออก็แล้วแต่เขาเจ้า แม่น
หลายกว่าเก่าอีกมาสมทบ
เพิ่นบ่พอใจมันเฮาก็แล้วไป เฮ็ดจั่งใด
หลายกว่าเก่าอีก
เฮาบังคับเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่มาก็จำเป็นตัว มีสามคนก็มาสามคนมาหาทางหน้า
เสียดน้ำตาน้ำแน
เอ่ อใครเจ้าบ่เห็นใจเฮาเคยอยู่นำกันมา
เอาเฮ็ดจริงๆไงคือเสียดน้ำตาเอาเฮ็ดกัน
เพิ่นนั่นเอ่อเพิ่นบ่มาซอยเฮาก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ
เขาก็มีแบ็กอยู่มีแบ็กดีๆจากหนูพานพิเศษศิลป์อยู่
เออ แม่นอืม
ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
เฮาบ่ได้ไล่เพิ่นหนีเนาะเพิ่นบ่มา
ผู้ว่าสิเป็น พี่สมภพมีเดียกรุ๊ปก็ส่งคนงานส่งทีมจอยเอาดีระระบบไฟมาคือเก่าเฮา
เออ แม่น เออ
<coughs> ขอบคุณ
แล้วแต่เพิ่นสิมาบ่มาทีมเก่าบ่ได้ว่าหยังเพิ่นเนาะ
เตว่าแขกหนีบ่ได้
มันบ่ได้ว่าหนีเที่ยดอกแม่นเขาหนีไปร้อยห้านพันห้าน
ครับ
ก็ยังอยู่นี่ล่ะสิวางไหนล่ะเนาะ
ไปบ่ได้ตัวบัตรตอกไว้บ่แฮงแล้วแหมฮะก้าวออกมื้อใดยอกมื้อนั้นแหล้ว
บ่เต็มร้อยเนาะ
ฮะ
บ่เต็มร้อย
พี่น้องมันก็ถามข่าวอยู่ดอกว่าลุงแขกเป็นใดน้อสร้างไผเป็นใดน้อ
ก็จั่งซี้ล่ะครับสู้มาตลอด
คิดฮอดคิดถึงเด้อเพิ่นว่า
เออจนกว่าไปบ่ได้พุ่นล่ะมันสิยังเซาเฮ็ด
ฮ้วยๆบ่ได้ไปบ่ได้ก็ต้องไป
ไปก็ไปนั่งเป่าคือไปยังอู
ก็สิซื้อรถให้ล่ะแหม
สิไปนั่งเป่าคือไปยังอูไประเบียบบ่ <laughs> เออ
<laughs> เออก็สิเป็นผู้จัดการแบบเอ่อฝ่ายเดินอาหารก็ได้ดอก
เออ เออก็จั่งซี้แหละพี่น้องเบิ่งดู
ครับ
ตากแดดตากฝนก็ไปลุย
ได้กินข้าวกินน้ำไปก่อนดิ
บ่ได้กิน
เอา
เอาไว้หน้ารถเลยบ่ได้กิน
ก็ย่องแหน่เป็นหยังผู้ใดไปซื้อกับข้าวมากินก็ย่องแหน่แหม
เออหัวหน้าไผ่เรามันไปซื้อกับของมาแจกมีทอดทอดตีนไก่โอ้ยทอดก็ทอดโพดมีแต่ตีนจุ่มมันไว้ทอดก็ได้
ขนาดเว้าปานนี้ก็
จังซี่แหม
ก็บ่ย่องเด้พี่น้องเด้ว่าตัว
ตีนไก่ก็ได้
<laughs>
ก็ดีดอกผู้ละขาทอด
เออ
คันผู้ละคนบ่อิ่มก็ดูดเอา
ดูดดูกก็ได้คือกันนะ <laughs>
<laughs> เพิ่นว่าห้องท้องไปก่อนว่าซ้ำ
ท้องท้อง
ซ้ำไปกินอันอื่นเพิ่นว่าซั่น
ไข่กันจักหน่อยบ่ท้องมื้อน่ะอ่องป่องโอ้ยบ่แม่นห้องธรรมดาได้อยู่ได้อยู่
บ่ทันกินบ่ทันกินบ่ทันกิน
บ่
แม่น
ปาตกกะละวันกินคือไข่อ่องป่องว่ะ
สวยพุ่นแหล้ว
เจ้
กินเอาไว้อยู่นั่นอยู่หน้ารถ
พี่พี่น้องมันคิดฮอดซุมเฮาหยังตั่วลุงแขกคิดฮอดทางไผคิดฮอดลุงแขกคิดฮอดทีมงาน
กินอยู่ ดีแล้วครับขอบคุณหลายๆ
เอ็ม เค Studio
จังซี่แหละครับไปวงไหนก็เห็นหน้าคือเก่า
ฮ้วย
ไปซอยหลายวงไหมครับ
บ่เห็นหน้าก็สิเห็นท้ายทอยซะบ่เนาะ <chuckles>
เออ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเอ้ยเด้อไปซอยระเบียบแน่เดี๋ยวน้ำเพื่อนแน่
ครับ ครับ
วัจนศิลป์แน่
ครับ
อย่างนั้นแหละครับขอ
โพธิ์จำเปลี่ยนเราแหน่
เออครูเทพเกียรเสียติ๊ก
ครับ
ก็สายเดียวกันไปซอยกันกูได้ว่างก็ไปทีมงานอยู่นี่ก็ลูกน้องเสียวุฒิก็มาซอยหลายคนครับ
อันสายเดียวนี่มันรถสายยาวเดะ
สายเดียวเนี่ยมันมันเสียผู้ยิ่งกับสายเดียว
บ่ <chuckles> รถสายยาวบ่ได้เดะ
ทีมงานหนูมากกับหลายคน
เออ
มาซอย
ครับพู้นล่ะ
หลายก็เก่า
หลายกว่าเก่าอีก
ก็ไม่ได้ว่าพี่น้องแต่ว่ามาซอยกัน
ครับ ครับ พู้นแหล้วครับ
ก็ขอบคุณหลายๆทุกหน่วยงานทั้งลูกน้องหมู่มาไม่ย่ายจี้ทีมงานย่ายจี้ละ
ว่าเลามื้อน่ะขอบคุณแฟน
ขอบขอบคุณ
ๆ
เยนาแดงไหนจอมชมแฟนซื้อกระไรฮะเลย
<laughs>
บ่นี่ไม่แคบ
เอาพอได้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามครับฮักแพงคิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องทีมงาน
เดี๋ยวนะจับไว้
เอ็ม เค Studio บ่ว่าสิเป็นหลายๆฝ่ายครับคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี คือกันครับก็ทีมงานก็หลายๆอย่างครับก็ดีครับออกมาได้รู้สึกว่า งานก็เดินไปปกติครับทีมงานเฮาก็ได้พี่น้อง เอ็ม เค เฮาก็มีงานอยู่อยู่บ่เซาคือเก่าครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อน
เดี๋ยวสร้างไฟพะยางมาทางพี่
เออเอามาลาเบิ้ง
เอาถือว่าพี่น้องก็ได้เบิ่งความเคลื่อนไหวของ เฮาคือเก่าล่ะพี่น้องสวัสดีครับนี่นะครับตัวเอกคือกันนี่พี่น้อง
นะอันนี้ก็นางเอกสาวจากนุพานจ้า
เนี่ยครับโหพานครับมื้อนี้ ขึ้นห้านตะเวนเลยครับมื้อนี้ เอาทุกสิ่งทุกอย่างครับนี่แหละครับพี่น้องก็ขอบพระคุณครับ ขอบคุณน้องนบครับขอบคุณเสี่ยติ๊กเฮาคุณนายปิ๋มขอบคุณน้องนบ ขอบคุณบอสพัดบอสเจมส์ขอบคุณลูกอาลันวัฒนศิลป์ ขอบคุณพยาบาลสายจวดน้องทุนสายจวดน้องพรอภิรดีเพชรลำเพลินครับ ขอบคุณผู้จัดการหนูพานพิเศษศิลป์โอ้ยมีแต่มีน้ำใจซึ่งกันและกันพี่น้อง สร้างไพ่ก็ถือว่าบุญหลายอยู่แล้วครับ บุญหลายสายยาวพี่น้อง ครับ ก็มีคำกับน้าใสครับน้าพ้นครับ น้องโลครับ แล้วน้องร่อนครับน้องม่องสิเข้าตามหลังมาอีกครับ เอา เอาคนเก่าๆเดิมๆขึ้นมาพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องอำเภอชื่นชมพี่น้องครับ ครับเป็นงานบุญบั้งไฟพี่น้องคืองานบุญบั้งไฟ ครับ กับป้าอ้วนก็กลับมาซอยทีมทีมงานคือเก่าแหล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้ไปบอกอ่าผู้จัดการ พูดเอาเอาผ้ามาส่งแล้ว นี่แหละครับผม ให้กำลังใจครับ ของทั้งรถก็บ่แน่นหนาคือเก่าเด้พี่น้องครับก็ดี ครับ พี่น้อง ก็เป็นสั้นเป็นสั้นดีครับพี่น้องเก็บรายละเอียดนี่แหละครับสิ่งของของเฮาครับก็บ่มีแหลกครับบ่มีแหลกก็ใส่เป็นสั้นเป็นสั้นก็ดีครับ สั้นละสิบสองดอน ครับบ่เต็มครับบ่เต็มพี่น้องบ่เต็ม ถือว่ายัดใส่รถสิบล้อมามื้อนี้พี่น้องครับยัดมาคันเดียว ไปได้ครับ เอาก็สิค่อยปรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความลงตัว เพื่อให้องค์กรอยู่ได้ครับ ตอนนี้ก็คือหันมาดูแลทางทีมงานองค์กรครับให้ได้เหลือเงินเข้าบ้านเข้าซอง กันสุผู้สุคนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ สู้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 
มากก็จะมาเอาคนบ่ทันออก ผมบ่ทันออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ กลับเลย น่ะสิแล้วแล้วตัวเนี่ยฮะ
ที่แล้วเนาะผมได้ว่าเข้าแล้วดีแล้ว
แล้วแต่เช้าก็ได้พักผ่อนตัวเนี่ย
จ้า
สุดยอด สุดยอด ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ลิโตนครับลิโตนทีมงานครับ สร้างไพ่ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามที่ทักกันมาครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นเอื้อยอ้ายน้องนุ่งหมู่พวกสร้างไพ่ครับอาซ้ออาเฮียครับที่ฮักแพงครับ ครับสร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจครับที่ห่วงใยครับทีมงานก็เพิ่นขีดเส้นทางไว้แล้วล่ะพี่น้องครับบ่แม่นว่าคิดเอาเองแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับทุกอย่างสิ่งอย่างเพิ่นขีดเส้นไว้แล้วพี่น้อง ครับก็ถือว่าขนาดทีมงานเราครับคนขาดไปสี่ห้าคนก็ได้คนมาเพิ่มหกเจ็ดคนครับพี่น้องก็ขอบคุณหมู่พวกครับ เสี่ยอุดเราหนูพานวิเศษศิลป์ครับส่งทีมงานมาซอยจนตลอดฤดูกาลเลยพี่น้อง ก็ไปคู่กันครับพี่น้องไปคู่กันครับ เอ็ม เค แอน <coughs> หนูพานพิเศษศิลป์ครับพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดงานก็แป๊บเดียวพี่น้อง
เอาเอายางมาเนี่ย
<coughs> มาให้กำลังใจครับอาจารย์สมจิตบ่อทองครับมื้อแลงครับก็กลับไปว่าจะไปเก็บรายละเอียดเฮ็ดสีอันใดที่มันชำรุด <coughs> ให้มันเฮ็ดงานง่ายพี่น้องก็สิเฮ็ดให้คล่องตัวที่สุดล่ะพี่น้อง <coughs> มีข้าวอิ่มท้องน้องยุทธก็มาฮอดแล้วพี่น้องครับน้องยุทธก็มาฮอดแล้วเอามื้อแลงก็สร้างไผสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานครับแต่ละสเต็ปเอาสร้างไผสิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฮักแพงขอบพระคุณทุกกำลังใจฮักแพงสุผู้สุคนสวัสดีครับ